คนเกิดลัคนาธนูประจำเดือนตุลาคม 2564 ในเดือนนี้คนลัคนาธนูจะมีเรื่องของความรักที่เป็นเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง ในเรื่องของการเงินนั้นมีเรื่องของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงการที่เป็นนายหน้า ค้าขายอสังหาริมทรัพย์ แต่ว่าเงินในช่วงของเดือนนี้ของคน ลัคนา ธนูต้องบอกว่าเป็นเดือนที่รับทรัพย์ แต่รับทรัพย์ออกมาแล้วจะเป็นเดือนที่จะต้องจ่ายเงินออกไปนั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในคลิปนะครับ คำเตือน คำพยากรณ์ที่ท่านจะได้รับชมรับฟังต่อจากนี้ไปเป็นเพียงการใช้ลัคนาเพียงดวงเดียว หากท่านต้องการคำพยากรณ์ที่ละเอียดและเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ดังภาพนะครับ แฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวงทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกกับคนเกิดลัคนาธนูประจำเดือนตุลาคม 2564 โดยเริ่มกันที่วันที่ 2 เดือน ตุลาคม 2514 ดาวพุธในทางโหราศาสตร์ไทยแทนด้วยเลข 4 ยกเข้าไปหรือเดินถอยหลังเข้าไปที่ภพกรรมะของคนลัคนาธนู โดยที่ดาวพุธที่อยู่ในภพกรรมะของคนลัคนาธนูเนี่ยมีมาตรฐานดาวเป็นเกษตรและก็เป็นอุดในตัว การที่ดาวพุธที่อยู่ในภพกรรมะและเป็นเกษตรเนี่ยย่อมดีอย่างแน่นอน อีกทั้งได้รับแสงจากดาวพฤหัสที่อยู่ภพกดุมภะ ก็ส่องแสงมาที่ ดาวพุธทำให้ดาวพุธค่อนข้างที่จะเข้มแข็งถึงแม้ว่าจะมีอังคาร และอาทิตย์อยู่แต่ก็ไม่ได้ส่งผลมากเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเข้มแข็งในตัวเองเพราะว่าเป็นเกษตรแล้วก็ เป็นอุดอยู่ในภพกรรมะของคนลัคนาธนูดังนั้นการที่ดาวพุธมีความเข้มแข็งเนี่ยจึงจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคน เกิดลัคนาธนูอย่างแน่นอนนะครับนั่นหมายถึงว่าเรื่องของการงานที่จะไปติดต่อหรือประสานงานไว้หรือเอกสารที่มีปัญหาอยู่เนี่ยมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับผมต้องบอกว่าเริ่มดีขึ้นคือหลังวันที่18ไปแล้วแต่ ตั้งแต่วันที่2ตุลาคมถึงวันที่18ตุลาคมเนี่ยมันจะยังมีเรื่องที่ติดค้างหรือค้างอยู่ยังไม่ราบรื่นนะครับต้องหลังที่18ตุลาคมไปแล้วเนี่ยเรื่องทุกอย่างเนี่ยถึงจะเจรจาหรือไกล่เกลี่ยลงตัวหรือจะมีทางออกมากขึ้นนะครับแล้วก็จะยาวจากวันที่18ตุลาคมเนี่ยไปถึงวันที่2เดือนพฤศจิกายน 2564 นู่นเลยครับผมเป็นเวลาประมาณ2อาทิตย์นั่นเองนะครับ 2 เดือนตุลาคม 2564 วันเดียวกันนั่นเอง ดาวศุกร์ก็คือในทางโหราศาสตร์ไทยจะแทนด้วยเลข 6 ยกเข้าไปสู่ภพวินาศของคน ลัคนาธนู โดยดาวศุกร์ที่อยู่ในภพวินาศของคนลัคนาธนูนี้ มีมาตรฐานดาวเป็นประเกษตรแล้วการที่เป็นประเกษตรหมายถึงว่าดาวศุกร์อ่อนกำลัง การที่ดาวศุกร์อ่อนกำลังเนี่ยหมายความว่าดาวศุกร์เนี่ยย่อมให้โทษ ประกอบกับได้รับแสงจากราหูที่อยู่ภพอริ เล็งมาถึงที่ดาวศุกร์ทำให้ดาวศุกร์ ตรงที่ภพวินาศนี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในเรื่องไหนภพวินาศเนี่ยเราก็เป็นดาวศุกร์เนี่ยบอกกันเลยครับ เป็นปัญหาเรื่องของความรักนะครับ จะเป็นความรักที่ ไม่ค่อยราบรื่น เป็นความรักที่ แอบแฝงซ่อนเร้นมีนัยสำคัญ รวมถึงการที่ความรักเนี่ย อาจจะมีเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ภพวินาศแล้วก็ภพอริเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเรื่องของความรัก รวมถึงเรื่องของเงินสดที่อาจจะหมุนไม่ค่อยคล่อง นั่นเองก็เป็นไปได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างแน่นอนนะครับผม ซึ่งดาวศุกร์ที่อยู่ ภพวินาศของคน ลัคนาธนูเนี่ยจะอยู่ยาวไปถึงวันที่ 30 เดือนตุลาคม 2564 ก็เป็นเวลา1เดือนที่คนลัคนาธนูเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยจะต้องระวังและประคับประคองไปให้ดีนั่นเองนะครับ วันที่ 11 เดือนตุลาคม 2564 ดาวเสาร์ในทางโหราศาสตร์ไทยแทนด้วยเลข 7 ซึ่งดาวเสาร์จะเริ่มเดินหน้าเป็นวันแรก ดาวเสาร์ที่อยู่ภพกดุมภะของคนลัคนาธนูเนี่ยต้องบอกว่าเป็นดาวเสาร์ที่ทำให้คนลัคนาธนูเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างจะอึดอัด จากนี้ไปคนลัคนาธนูเนี่ยมีโอกาสที่จะขายที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ได้ด้วย แล้วก็เรื่องของการเงินเนี่ยคนลัคนาธนูเนี่ยจะเริ่มดีขึ้น คือน่าจะมีเรื่องของการเงินเนี่ยที่มันเข้ามา มากขึ้น หรือการใช้จ่าย ของคนลัคนาธนูเนี่ยก็จะมีการใช้จ่ายคล่องมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากการขายอสังหาริมทรัพย์ รวมถึงมีโอกาสที่จะได้เงินจาก การไปหา อสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นนายหน้าติดต่ออสังหาริมทรัพย์ หรือการที่จะสามารถซื้อที่ดิน หรือบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์ได้ในช่วงนี้นั่นเองนะครับ วันที่ 17 เดือนตุลาคม 2564 ดาวอาทิตย์แทนด้วยเลข 1 ยกเข้าสู่ภพลาภะของคน ลัคนาธนู โดยอาทิตย์ที่อยู่ภพลาภะของคนลัคนาธนูนี้มีมาตรฐานดาวเป็นนิจ ซึ่งมี ความอ่อนแอโดยที่ ดาวอาทิตย์ที่อ่อนแอนี้ได้รับแสงจากปรับพระเคราะห์ก็คือดาวเสาร์ กับดาวมฤตยูเนี่ยส่องแสงมาถึงทำให้ อาทิตย์ตรงนี้เนี่ย นอกจากอ่อนแอแล้วเนี่ยยังถูกทำร้ายจากบาปเคราะห์ก็จะทำให้ คนลัคนาธนูเนี่ยให้ระวังจะมี เสียผลประโยชน์หรือ การที่ ได้รับความเดือดร้อนจากคน เพศชาย เช่น พ่อหรือเจ้านายหรือ พี่น้องที่เป็น ผู้ชายทั้งหลายหรือคนรอบข้างที่เป็นผู้ชายทั้งหลายนั่นเองนะครับผมรวมถึงการที่จะต้องมีรายจ่ายออกไปให้กับบุคคลเพศชายด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวอาทิตย์หมายถึงว่าบุคคลเพศชายนั่นเองนะครับโดยที่ดาวอาทิตย์ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ถึงวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน 2514 แล้วก็จะเข้าสู่ภพวินาศของคน ลัคนาธนูนั่นเองนะครับ วันที่ 18 เดือนตุลาคม 2564 ดาวพฤหัสในทางโหราศาสตร์ไทยจะแทนด้วยเลข 5 จะเดินหน้าเป็นวันแรก โดยที่ดาวพฤหัสที่อยู่ภพกดุมภะของคนลัคนาธนูเนี่ยจะทำให้เรื่องของการเงินของคนลัคนาธนูเนี่ย เริ่มดีขึ้นอย่างชัดเจนอย่างแน่นอนเพราะว่าทั้งดาวพฤหัส และดาวเสาร์เนี่ยเริ่มเดินหน้า ก็จะทำให้เรื่องของการเงินของคนลัคนาธนูเนี่ยส่งผลดีรวมถึงการที่จะมีโอกาสได้เงินมาจากอย่างที่บอกแหละครับว่าอสังหาริมทรัพย์จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็ได้คุณจะขายก็ได้หรือว่าคุณจะเป็นแนวหน้าคุณก็มีโอกาสที่จะได้ตรงนี้มาเหมือนกันนั่นเองนะครับผม โดยดาวพฤหัสที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะมี อยู่แค่1เดือนโอกาสดีๆจะมีแค่1เดือนจะอยู่ถึงวันที่21เดือนพฤศจิกายน 2514 หลังจากนั้นเนี่ยจะยกเข้าสู่ภพสัจชะของคนลัคนาธนู ซึ่งใน1เดือนนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินดังที่ผม กล่าวมาแล้วนั่นเองนะครับ 18 เดือนตุลาคม 2564 ดาวพุธแทนด้วยเลข 4 ในทางโหราศาสตร์ไทยจะเริ่มเดินหน้าเป็นวันแรก โดยดาวพุธที่เริ่มเดินหน้านี้ก็จะส่งผลดีกับคนลัคนาธนูก็คือเรื่องของการงานเนี่ยมันจะมีการเซ็นสัญญา หรือว่ามีเซ็นเอกสารในเรื่องของการงานของคนลัคนาธนู เพราะว่าดาวพุธเนี่ยหมายถึงว่าการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารรวมถึงการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายด้วย ซึ่งคนลัคนาธนูเนี่ยหลังจากวันที่ 18 ตุลาคมเนี่ยจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนเนี่ยในเรื่องของการค้าขายของคนลัคนาธนูเนี่ยยอดขายมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่ยอดขายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลดี เพราะว่าดาวพฤหัสที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันส่องแสงให้ดาวพุธที่อยู่ภพกัมมะ ดังนั้นเรื่องของการค้าขายเนี่ยก็อาจจะนำมาซึ่งในเรื่องของการเงินที่มากขึ้น หรือการเงินที่มาจากการค้าขายก็ได้ด้วย หรือการค้าขายในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ในวันที่ 22 เดือนตุลาคม 2564 ดาวอังคารในทางโหราศาสตร์จะแทนด้วยเลข 3 นะครับ ยกเข้าไปสู่ภพลาภะของคนลัคนาธนู แล้วก็ดาวอังคารที่ยกเข้าสู่ภพลาภะเนี่ยจะร่วมกับดาวอาทิตย์ที่อยู่ภพลาภะก่อนหน้านี้อยู่แล้ว โดยดาวอังคารที่อยู่ภพลาภะตรงนี้มีมาตรฐานดาวเป็นประเกษตร ดาวอาทิตย์มีมาตรฐานดาวเป็นนิจ ซึ่งทั้งประเกษตรและนิจเนี่ยเป็นตำแหน่งดาวที่อ่อนแอ ดังนั้นเนี่ยดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เนี่ยย่อมส่งผลเสียอย่างแน่นอน ประกอบกับได้รับแสงจากดาวเสาร์ที่อยู่ภพกดุมภะแล้วก็ดาวมฤตยูที่อยู่ภพปุตตะส่องแสงมาถึงดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้คนลัคนาธนูเนี่ยในช่วงนี้ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยหรือในเรื่องของการเงิน อาจจะมาจากเรื่องของลูกน้องบุตรหรือบริวาร รวมถึงการลงทุนหรือการเสี่ยงโชคในช่วงนี้ของคนลัคนาธนูเนี่ยไม่ควรจะเสี่ยงโชคหรือลงทุนให้มากนัก เพราะว่ามีโอกาสที่จะเสีย โดยที่ดาวอังคารจะอยู่ที่ภพลาภะเนี่ยตั้งแต่วันที่ 22 เดือนตุลาคม ถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2564 ก็จะเป็นเวลาที่ประมาณ 1 เดือนกว่าๆนั่นเอง โดยที่ จะส่งผลมากเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่22ตุลาคมถึงวันที่16เดือนพฤศจิกายนนั่นเองที่จะส่งผลเสียหลังจากนั้นไปเนี่ยเหตุการณ์ก็จะเริ่มคลี่คลายหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนั่นเองนะครับการเสริมชะตาของคนลัคนาธนูในช่วงนี้เนี่ยก็ควรที่จะทำให้ ดาว พฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยเข้มแข็งโดยที่ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ที่จะเข้มแข็งเนี่ยก็โดยการที่มันทำบุญถวายที่ดินหรือซื้อที่ดินถวายวัดหรือสิ่งปลูกสร้างหรือรวมถึงการถวายในเรื่องของอาหารการกินซึ่งอาหารการกินเนี่ย ที่ดาวบอกมาก็จะเป็นเรื่องของดาวเสาร์ก็คือเป็นอาหารประเภทเนื้อเนื้อเช่นเนื้อวัวอย่างเงี้ยครับผม หรือว่าเนื้อควายอย่างเงี้ยครับผมก็จะทำให้เรื่องของ ดาวเสาร์เนี่ยเข้มแข็งขึ้นรวมถึงในเรื่องของการถวายกล้วยก็ได้เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงว่ากล้วยหรือว่าลูกตาลก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับ ก็ขอจบคลิปคนลัคนาธนูประจำเดือนตุลาคม 2564 ลงเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็เหมือนเดิมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ